แต่ถ้าเราไม่มีพระวจนะ อยู่ในชีวิตของเรา เราจะไม่สามารถวินิจฉัยเสียงนั้นได้ว่ามันมาจากพระเจ้าจริงหรือเปล่า เราจะไม่สามารถวินิจฉัยได้เลย ดังนั้นปัญหาของคนที่ไม่ชอบอ่านพระคัมภีร์ แต่ฟังเสียงของพระเจ้าได้ คือบางครั้งเสียงที่ได้ยินนั้นน่ะอาจจะเป็นการแทรกแซง จากซาตานก็ได้ ที่เข้ามา ในความคิดในจิตใจของเรา พี่น้องต้องยอมรับนะว่า พระเจ้าพูดกับเราได้ และมารซาตานก็พูดกับเราอยู่บ่อยๆ เราต้องยอมรับความจริงว่ามารซาตานก็พูดกับเราอยู่บ่อยๆ ใครบอกว่ามารไม่เคยพูดกับฉัน ใครกล้ายกมือบ้าง ดังนั้นเราอย่าคิดว่ามารซาตานมันไม่สามารถพูดเป็นแทนเสียงพระเจ้าได้ มันทำได้ มันก๊อปปี้ได้